เปลี่ยนชื่อช่อง YouTube บนมือถือ Android ง่ายสุดๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับพบกับผม Beer Freedom แล้วนะครับผม จากคลิปที่แล้วที่บอกว่าช่องผมเนี่ยคนชอบดูเรื่องอะไรมากที่สุดเนอะอันดับต้นๆเป็นเรื่องของเปลี่ยนชื่อช่อง YouTube นะครับผมเคยสอนไว้บน PC นะแต่เดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูบน Android นะครับเนี่ย ผมเอาหน้าจอมือถือขึ้นมาเปิดให้ดูตรงนี้เลยเนอะ ง่ายกว่าเดิมอีกนะครับอัปเดตล่าสุดเลยนะ 2020 ตอนนี้เดือนอะไรพฤษภานะครับผม โอเคไปดูวิธีการกันเลยนะครับคลิปจะได้ไม่ต้องยาวมากนะครับผม ขั้นแรกให้เพื่อนๆเอามือถือเข้ามาเนอะแล้วก็มีแอป YouTube กันอยู่แล้วนะถ้าเกิดใครยังไม่มีก็ไปโหลดบน Android มานะครับผมอันนี้จะแนะนำให้แบบ มือใหม่แบบว่ารุ่นแม่ของผมไปทำก็ได้ง่ายๆนะครับ ปุ๊บทีนี้เข้ามาแล้วก็คลิกไปที่ ตัวนี้เลยครับ YouTube นะครับแอป YouTube คลิกเข้าไปเลยนะครับ จิ้มเข้าไปก็จะเจอหน้าแรกอย่างนี้เนอะ ให้เพื่อนๆมองนะครับมองที่มุมขวาบนสุดนะครับที่จะเป็นรูปโปรไฟล์ของเรานะครับเนี่ยอยู่ข้างๆรูปแว่นขยายข้างบนนะครับ เนี่ยข้างบนขวามุมขวาบนนะจิ้มเข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บผมจิ้มเข้าไปนะครับก็จะเข้ามาสู่ เนี่ยครับบัญชีครับเป็นหน้าบัญชีของ YouTube ของเราเนอะทีนี้พอเข้ามาแล้วให้คลิกไปที่ช่องของคุณนะครับผม ปึ๊บ นี่ครับ คลิกที่ช่องของคุณปุ๊บคลิกรูปเฟืองครับ รูปเฟืองตรงข้างหลังชื่อช่องเราเนอะปุ๊บคลิกเข้าไปนะ นี่ครับจะเห็นแล้วครับเป็นชื่อช่องอันนี้เป็นของลูกสาวผมเนอะน้องออดี้กับลูกแมว คลิกตรงที่ปุ่มปากกาข้างหลังชื่อช่องนะครับเราสามารถ เปลี่ยนได้เลยนะครับเนี่ยนะครับเราสามารถตั้งชื่อใหม่ได้เลยเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับเนี่ยแล้วก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้3ครั้งนะในทุกๆ90วันหมายความว่าถ้าวันนี้คุณเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนได้3ครั้งพอหลังจาก90วันละคุณจะเปลี่ยนอีกคุณต้องรอ90วันหรือ3เดือนนะครับถึงจะเปลี่ยนชื่อได้อีกนะ โอเคพอเปลี่ยนเสร็จแล้วก็กดปุ่มตกลงนะครับแต่อันนี้เป็นชื่อช่องของลูกสาวผมจะไม่กดนะแต่ทำให้ดูนะครับว่ามันทำแค่นี้เองนะครับง่ายมากเลยนะเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูนะครับใครที่ติดปัญหาการเปลี่ยนชื่อช่อง YouTube นะครับเพราะว่าไอตัวคลิปเก่าของผมมันเปลี่ยนบนคอมนะเดี๋ยวอันนี้ทำแบบเปลี่ยนบนมือถือให้ดูนะครับ แล้วตรงนี้เรายังเพิ่มคำอธิบายได้ด้วยนะผมจะใส่เลยนะครับ น้องออดี้นะ รีวิว <laughs> ลูก แมว ลูกหมา ขนม ของเล่น ที่ เที่ยว เด็กๆน่ารักน่ารัก นะครับน้องออดี้รีวิวลูกแมวลูกหมาขนมของเล่นที่เที่ยวเด็กๆน่ารักน่ารักนะครับผมเสร็จแล้วผมกดตกลงนะ เนี่ยครับ ก็จะเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเนอะเพื่อนๆสังเกตคำอธิบายนะครับ นี่ครับง่ายมากเสร็จแล้วเนอะวิธีการเปลี่ยนชื่อช่อง YouTube บน Android นะครับแต่จริงๆบน iOS ก็ทำแบบเดียวกันนี่เลยนะครับด้วยแอป YouTube เหมือนกันเนอะเดี๋ยวผมจะใช้เครื่อง iOS มาทำให้ดูอีกวิดีโอหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ง่ายๆแค่นี้ครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับผม ลองไปเปลี่ยนชื่อช่องกันดูเนาะ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับใครที่ถูกใจกดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะแล้วถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนได้หรือไม่ได้นะครับรบกวนคอมเมนต์ให้นิดนึงถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนได้แล้วพิมพ์1นะครับถ้าเพื่อนๆทำตามผมแล้วเปลี่ยนช่องได้พิมพ์1นะโอเคฝากเพื่อนๆช่วยพิมพ์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับวันนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม